พระเอกดังชี้แจงเคยใช้อภิสิทธิ์ VIP แซงคิวขึ้นถ้ำนาคาหรือไม่ ออกมาชี้แจงแถลงไขแก้ให้ทราบกันดีสำหรับพระเอกหนุ่ม นิว วงศกรอีกหนึ่งพระเอกสายบุญที่ก่อนหน้านี้นั้นเจ้าตัวนั้นได้เดินทางขึ้นถ้ำนาคาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ก็มีข่าวเมาส์ออกมาว่าเป็นกรุ๊ปใช้อภิสิทธิ์เป็นดารา VIP ขึ้นไปโดยไม่ต้องจองคิวก่อนล่วงหน้าโดยล่าสุดหนุ่มนิว วงศกรได้เผยว่าเห็นข่าวทางลบก็ไม่สบายใจเท่าไหร่ รับถึงแม้ว่าจะไปก่อนที่มีข่าวออกมาพูดว่านักแสดงได้รับผลกระทบเช่นโดยเหมารวมตอนเราไปเราก็เคารพกติกาในระหว่างการเดินทางขึ้นถ้ำเหมือนบุคคลทั่วไปเราก็รอคิวเหมือนกันผมรู้สึกว่าครั้งเดียวก็เกินพอแล้วอยากให้คนที่ไม่เคยไปได้ไปสัมผัสบ้างที่ผมไปเพราะว่าจะได้เล่นละครเกี่ยวกับพญานาคบังเอิญจังหวะเหมาะสมเลยไปขอพรอนุญาตขอขมาให้เล่นละครตัวละครนี้ราบรื่น